สวัสดีครับ อาจารย์ก็เลยขึ้นไปแล้วนะครับ โอ้โห เสียงใครตัดต้นไม้ปาดปาดปาด เสียงพูดเลยไม่ค่อยชัดเลยนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับยามเช้าๆที่บนถนนรถนะครับ นี่ครับ ถนนหินเกตนะครับ ปากทางดูครับ ไกลไม่ไกล นี่นะครับ ลอยลงมาแล้วนะครับ นี่ครับ ท่านผู้ชม ที่รับชมอยู่ นี่ครับ โอ้โห สูงไม่สูงนี่ครับ อาจารย์ตัดลงมาแล้ว ตุบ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  โอ้ยลอยลงมาทั้งเครือเลยครับ โอ้โห วันนี้มีดเขาคมมากครับ โอ้โห ขาดลงมาทั้งเครือเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับ ลอยลงมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โหดังตับเลย เป็นไงครับ สวยงาม โอ้โห นี่ครับ เราก็อยู่บนถนนรถเลยนะครับ มา นี่ครับ เสียงเครื่องได้ดินปาดปาดปาด เสียงดังเหลือเกิน บรรยายท่านผู้ชมได้ชมไม่ได้เลย โอ้โห เสียงจะมีเสียงเครื่อง นี่นะครับ โอ้โห เขาตัดไม้อยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้โห นี่ครับ อาจารย์อยู่บนยอดเลยครับ ไงครับ นี่ครับมะพร้าวลงมาแล้ว โอ้โห ลอยมาแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห กระจายเลยครับ ยังไงครับ กระจายกันเห็นๆ เกลื่อนถนนเลยครับท่านผู้ชม นี่เราขึ้นบนถนนรถเลยครับ โอ้โห นี่ครับ แน่นอนไหมครับ กระจายเลยครับท่านผู้ชม นี่ครับ สวยงามครับ มะพร้าวครับ ไฟฟ้าเป็นไงครับ สูงไหม ไม่สูงเท่าไหร่ครับ โอ้ ต้นนี้เตี้ย นี่เตี้ยไฟฟ้าครับ ไฟฟ้าเตี้ยกับต้นมะพร้าวนะครับท่านผู้ชม อาจารย์เราก็เลื้อยลงมาเหมือนเดิม เป็นไงครับ อาจารย์เราก็ไม่เคยหวั่นครับว่าสูงแค่ไหน เป็นไงครับ อาจารย์เราก็เลื้อยลงมาเหมือนเดิมครับท่านผู้ชม ค่อยๆเลื้อยลงมาครับ แน่นอนครับ ค่อยๆเลื้อยลงมาแล้วครับ จะถึงแล้วครับท่านผู้ชม ใจเย็นๆนะครับ ถึงแล้วครับ สวัสดีครับ ยามอากาศร้อนๆ โอ้โห วันนี้อากาศร้อนน่าดูนะครับ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม มากับถนนรถครับ เสียงเครื่องมาดังป้าดป้าดป้าดเลยครับ บรรยายท่านผู้ชมได้ยินเลยครับ สวัสดีครับ